สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาว บันเทิง
เนอะ ไม่หนาว
แต่ผ้าที่หนูจะพกไปเพราะว่าจะเอาไปคลุมกระเป๋าด้วย
ดูเดิน
มันโดนฝนเยอะ
มีน่าช่วยเรื่องอะไร ช่วยเรื่องฝ้าไหมคะช่วยนะคะเรื่องฝ้าด้วยนะคะ
ซ้อมหนาวปะ
ช่วยเรื่องฝ้าด้วยนะคะรูเหงื่อพี่ดิ แต่ว่าตอนนี้มันของหมดแน่เลย ไปดูในตะกร้าใหญ่นะคะในตะกร้าเออหน้าโปรไฟล์ดักนะคะ ดูว่าพี่ดื่มดึงเข้ามานะ
นี่ยังง่วนกับ
แต่มันหมด มาดูกันนะจ๊ะว่า จะรอดหรือไม่ อุ้ย เอามาไปเก็บ แดดอู้ลูก
โชว์กระเป๋าที่ซื้อมาเหรอ
หน้ากล้องเป็นคราบ แป๊บนึง สบายตัวไหมเธอ เดี๋ยวสบายตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอาบให้แมว ดีกว่า
อะไร ไหน
สฟิงอาบยากนะทุกคน
ของใคร ไม่ใช่ทางฉันอะ
มันเกิดซื้อ
เมฆไม้กิ่งไม้เป็นแบบ ไม้เมยอย่างเงี้ย
เออแบบไม้ไม้อะ
กินนะคะใส่ ไปหากินข้าวดีกว่า กินข้าว ใกล้มานะ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปหาลำไย
เยี่ยมยาย
ให้ลำไยนอนห้องแอร์ไปก่อน
ไปหาเยี่ยมยายเยี่ยมยาย
ยังไม่ไป ขอกินข้าวก่อน
ฮอตจริง <laughs>
เดี๋ยวค่อยไอ้นี่นะคุณบุ๋ม
เดี๋ยวหนูก็จะไปแล้ว
หิวข้าวไม่ไหวเลย
ไปพร้อมกันสิเราหนูก็จะไปแล้ว
ไป ไป เดี๋ยวพี่ไปกัน
จริง ฝนเอาอะไรมาอยู่ หนักทวีคูณสะบัด
เซรั่มนะคะ ใช้เซรั่มก่อนนะคะอุ้ย ร้อนมาก ใช้เซรั่มก่อนนะคะพี่จุ๋มทานเมื่อเช้าหรือยังกำลังค่ะเนี่ย เซรั่มก่อนเลยค่ะแล้วก็ตามด้วยครีมตัวอื่นนะคะเมอร์นีน่า ไม่ว่าเป็นเมอร์นีน่าตัวไหนก็ได้ค่ะแต่ว่าเราต้องทาเซรั่มก่อนนะคะ
นี่กระเป๋า
ไอ้เอาทำปลาอุ่นน้ำก่อนปะ ผัดซีอิ๊วเฮา คุณพี่เราไป ไปเดี๋ยวฮะ ไม่แห้งไว้แอนมันแข็ง จะได้อีกแล้วเนาะ เป็นหนัง ดูเบรกเอาวะ หึ เนาะ
ไม่
พี่จะพ่นเนี่ย
คุณเป็นหุ่นดีแท้เนาะ
อยากได้กระเป๋าไหนกระเป๋าคุณบุ๋มพี่ไม่เห็นเลยเมื่อกี้เนี่ย
สบายจูน
ชุดกบน่ารักจัง โอ้ยชุดกบหนาหัก คุณโชว์กระเป๋าไปได้เหรอคะทุกคน เอา
ใช่
ที่มันง่ายขนาดกลางเข้ายังเข้าหรือยังคะยังค่ะ ยังไม่เข้านะคะ เจียวใครกินเองคะบอ
น่ารักไหม เป็ด
เขาไปได้ตุ๊กตาไหมพี่พูดไม่มีผิดถ้าคุณไปเกาหลีนะพี่คุณก็จะไปหิ้วตุ๊กตามาทุกคน
ไม่หมดเพียงเท่านี้นะ จูนขอยืมหมีหน่อย นี่ เด็ด
โอ้เคแบร์น่ารักเชียว
แต่ว่าเคแบร์ให้ลูกให้สาวน้อยไปสาวน้อยลูกลูกเปิด อันนี้จูน
อ๋อน้องอะไรนะน้อง
น้อง ไออุ่น
น้องไออุ่นจะจำแต่ว่าน้องพิมพ์บุญน้องพิมพ์บุญ
น่ารักเนอะ
เออ
เป็นเด็กมีเสน่ห์
ใช่ น้องพิมพ์บุญ
แล้วบอกว่านี่ใครนี่ใคร ไม่พูดบอกว่าไม่พูดก็ไม่ให้สุดท้ายพูดก็พูดเบามากเขาไม่ได้ยินดีอันนี้ของจูนนี่
น่ารักดีตุ๊กตานะ น้องไออุ่น คุณแก้มบุ๋มใช้ครีมอะไรคะหน้าใสมากค่ะคุณบุ๋มเขาก็เมอร์นีน่าเอ้ยไม่ใช่เซรั่ม
เอง ค่ะ
เซรั่มกันแดดนะคะ
หนูอะ เซรั่ม
คุณบุ๋มนะอืม
เซรั่มแล้วกันแดดเลยจบทำไม่ได้ ลงอะไรเยอะ
ว่ายังไงคะ ไข่เจียวอ๋อได้ค่ะได้ค่ะ มีเด็กมาให้ทำไข่เจียวแล้ว ส่งก่อนนะคะ
เรียกมาหน่อยสิ
ง่ายจะพี่จะบอกหมาหมอจ้ะ
ไม่ดีกว่า
น่ารักบวก นี่ใครผู้ชายก็ วัดออนมาสิ โอ๊ยหมอไหมยังไง ยังไงแอมไปแค่ไข่เจียว
เซรั่มขวดใหญ่กว่านี้ได้ไหม ไม่ได้แล้วแต่ว่าไม่แน่มัน
อ่อนปิดอ่ะ
ได้
ย่า
มันอันนี้น้ำมัน
เอาวะ
น้ำมันมันเยอะ
ตาคมก็ยังไม่ได้กินข้าวดอก่อน
พี่จุ๋มเซรั่มมันจะขายมันจะไม่มีให้ขายนานเลยเนี่ยทำไงดีวะ
เซรั่มใช่ไหม
เออ หรือว่าทำ
ตุนเลยค่ะทุกคน ไม่แนะนำให้คนตุน
หรือว่าทำ ไปก่อน ไม่งั้นก็ทำ
เหลือแค่
ทำเป็นสติกเกอร์ไปก่อน สำหรับคนที่เคยใช้แล้วอย่างเงี้ยเขาไม่มีของอะ
ฮะ ตุนไปก่อนได้ไหม เหลือแค่สี่ร้อยขวด
ฮะ
เดี๋ยวประมาณสี่ร้อยขวด เยอะอยู่ไหม
น้อย
น้อยเนาะ พี่เก่งก็เอาไปแล้ว เดี๋ยวเพมาก็เอาอีกเนาะ เออซีอิ๊วอยู่ไหนเนาะ อยากให้ทำแบบร้อย มิลลิลิตร หูร้อย มิลลิลิตร ราคาก็จะสูงขึ้นนะคะ ใช่ไหมคุณบุ๋ม
ใช่
ร้อย มิลลิลิตร มันก็จะแบบทุกคนก็บางคนก็จับต้องไม่ได้เนอะไหม
ร้อนอ่ะ นี่ขนาดเปิดหน้าต่างนะ
ดูเหงื่อพี่ นี่เหงื่อนะไม่ใช่น้ำนะคะ เหงื่อ
ทำไมต้องใช้แล้วแต่คนว่าว่าหยดแค่ไหนอันนี้ใช้เยอะ
เซรั่มและกันแดดตัวไหนคะของยังไม่เข้า คุณใช้กันแดดเมรากินะคะ
แต่เซรั่มมีแต่ว่ากันแดดของไม่มี
กันแดดเมรากิ ของตัวเอง แล้วก็เซรั่มเมรากินะคะ ของตัวเองเหมือนกันมันไม่มีของแต่เซรั่มนะมีของ
แต่จะมีอีกไม่นานเท่านั้นแหละ
เซรั่มในตะกร้าหมดมันมีสองตะกร้านะทุกคนเดี๋ยวนะ มันมีสองตะกร้านะคะ นี่ไงตะกร้าที่เก้านี่ค่ะปักหมุดก่อน ตุนเลยค่ะคุณบอกว่าถ้ามันมันน่าจะอีกนานนะคะถึงจะมา เป็นเดือนนู่นป่ะคุณบุ๋มครึ่งเดือนครึ่งเดือนยังว่าช้านะคิดว่า แต่ถ้ามาใหม่รุ่นถ้ามาอันนี้ก็ ทำไข่เจียวให้น้องโมเดลก่อนนะคะ เป็นไง
สม
สมแห้งวะ ไม่ไงแอน
อบน้ำมัน
ไม่ไงแอนแอน ไม่เลย
เสียพัดลมจะบาทก่อนนะ
เซรั่มขวดเล็กหมดเหรอคะขวดเล็กไม่มีค่ะ พี่สวยดูแลค่ะพี่ สร้อยดูแลใครฮะพี่สวยดูแลใครพี่สวยใครพี่ใครคะสวยพี่อะไรนะพี่สวย
พอแล้ว
มาแล้ว
หืม ยัง แอน
ไป
พี่สร้อยค่ะอ๋อพี่สร้อย พี่สร้อยเขาเป็น พี่นวดนะคะเป็นหมอนวดแผนไทยที่เป็นหมอนวดประจำคุณบุ๋มนะคะ
คุณผู้หญิงอะไร
ฮะ
ประจำหนูไม่ใช่เหรอ
เออ
เมื่อกี้พี่จุ๋มพูดว่าอะไร
ก็พี่เขาบอกว่าพี่สร้อยดูแลใคร ใช่ไหม
ใช่
พี่สร้อยเป็นหมอ นวดแผนไทยประจำคุณบุ๋มนะคะ ร้อยแปดสิบคน วันนี้พี่แพ็คของไม่เยอะนะคะ อู้หน้าเออหน้ามันใสนะวันนี้ ทำไมหน้ามันใส
ล่าสุดชมตัวเองแล้วนะ ชมตัวเองหน้าใสแล้วหนึ่ง
อะไรนะคุณบุ๋ม
ล่าสุดชมตัวเองหน้าใสแล้วหนึ่ง
อยากชม
งงจัง
พอดาจะชมตัวเองใช่ไหมก็นึกถึงคำพูดว่าเออไม่มีใครชมเขาก็จะชมตัวเองนะคะ ทุกคน จ๋า
รู้ไหมว่าวันเด็ก
นี่มาคุยป้าบุ๋มอยู่ในกล้องมานี่มา คุยกับป้าบุ๋มมาเลย สวัสดีป้าบุ๋ม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใส่เสื้อคุณบุ๋มฮะ
วันนี้ไปเที่ยวไหนคะ
ใส่เสื้อน่ารักไหม
เอ้ยเสื้อใครซื้อให้
หนูหนูอย่าหนูอย่าแอบแอบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปค่ะ
ป้าบุ๋ม
หนูอย่าเพิ่งเข้าไปนะคะ เดี๋ยวของป้าบุ๋มกับพี่จุ๋มคิว ขอพี่จุ๋มก่อน
หนูไปเที่ยวไหนอะวันเนี้ย
วันนี้
ขอพี่จุ๋มก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปนะคะ
วันนี้ วันนี้ ป้าป๊าป้าป๊าไม่ได้พาไปไหนแต่ป้าป๊าจะเติมเกมให้ สองอันเติมเกมให้สองอัน
เยี่ยม
เอาแค่เกมก็พอใช่ไหมคะ
ดีแล้วดีแล้ว
ใช่
ไป เอาข้าวก่อนเข้าไป เจียวไข่โมเดลไปไหนจ๊ะโมเดลไม่ได้ไปไหนค่ะ อยู่บ้าน
ไปไปแล้วนะ หนูไปก่อนทุกคน ปรับปาใช้เงินแก้ปัญหาเหมือนพี่พีชจริง
ไป ไปเลยเดี๋ยวพี่ก็จะไปเหมือนกัน
ๆบาย